สวัสดีค่ะ ดิฉันฟ้าสายฝนชัยทองพันธ์นะคะ เป็นจิตอาสาศูนย์ Vipassana Nimitmaiสังเวชนียสถานแห่งประเทศไทยค่ะ ตั้งอยู่ณถนนนิมิตใหม่ซอย 22 แขวงทรายกองดินเขตคลองสามวาค่ะ วันนี้นะคะดิฉันพาท่านผู้ชมมาชมสวนอินทผลัมนิมิตใหม่ 22 กรุงเทพนะคะ ซึ่งวันนี้เรามาชมสวนโคไนซี่ค่ะ ตอนนี้โคไนซี่เรา มาเห็นลูกแล้วนะคะ ลูกเริ่มโตแล้วนะคะ แล้วก็ดูพวงจันทร์เนี่ยเต็ม ห้อย แบบสวยงามมากเห็นแล้วชื่นใจมากเลยทีเดียวค่ะ เราผสมเกสรนับตั้งแต่เริ่มต้นแล้วมาถึงวันนี้นะคะ ได้ทั้งหมด 76 วันแล้วนะคะ เหลืออีก 54 วันค่ะ เราก็จะได้เห็น เราก็จะได้รับประทานกันนะคะ ตอนนี้โคไนซี่สีจะเริ่มเห็นแล้วนะคะ แต่ว่ายังจางๆอยู่ เราต้องรอดูอีกสักอาทิตย์หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชมภาพกันดูนะคะว่าอีกหนึ่งอาทิตย์เนี่ยสีจะเปลี่ยนไปขนาดไหนนะคะ พอดีวันนี้เราห่อกระดาษเสร็จแล้วเนื่องจากว่าฝนตกนะคะ วันนี้พวกเราทีมจิตอาสาด้วยนะคะ ก็เลยมาช่วยกัน เปิด ถุงห่อ ผลลูกผลของ อินทผลัมนะคะ เพื่อ ให้เขาแห้งนะคะ ไม่ให้ลูกเขาชื้นนะคะ เพื่อป้องกันพวกเชื้อราที่จะเกิดขึ้นตามมานะคะ ค่ะ ตอนนี้เห็นไหมคะว่าดูพวงดูจันทร์สวยมากเลยทีเดียวนะคะ ก็ นี่นะคะ สวยมากเลยเห็นไหมคะ สีก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ เริ่มจะเป็นออกโทนสีแล้วนะคะ เนี่ยเห็นแล้วชื่นใจมากเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามูฟไปทั้งสวนเลยนะคะว่าดกมากๆเลยทีเดียวค่ะ ปีนี้โคเนซี่ดกมากๆเลยนะคะ ช่วงปลายมิถุนายนนะคะ เราก็จะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาชิมกันนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะแจ้งข่าวกันอีกทีนึงนะคะว่ากำหนดวันที่เท่าไหร่นะคะ เราขอดู ผลเขาก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ว่ามาชมภาพบรรยากาศวันนี้แล้วรู้สึกประทับใจมากเลยค่ะสำหรับสวนอินทผลัมนิมิตใหม่ 22 นี้เนี่ยนิมิตใหม่ 22 นี้นะคะค่ะ ก็เดี๋ยวจะมูฟภาพไปเรื่อยๆนะคะ เป็นภาพบรรยากาศของสวนนะคะ ค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็จะพาญาติท่านผู้ชมนะคะรับชมนะคะว่าตอนนี้คือสวนโคเนซี่ของสวนนิมิตใหม่ 22 นะคะ ซึ่งจะให้เห็นว่าตอนนี้นะคะตั้งแต่เจอฝนก็เลยต้องมาเปิดลูกเขานะคะ เพื่อให้ตากแดดนะคะ เพื่อไม่ให้มีเชื้อรานะคะ ให้เขาได้รับแดดบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ หลายพวงเนี่ยสีแดงเริ่มออกมาแล้วนะคะ อย่างเช่นอย่างนี้เห็นไหมคะปลายเขาเริ่มออกมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นโคเนซี่สวนนี้นะคะ สวนอินทผลัมนิมิตใหม่ 22 มีประมาณ100 กว่าต้นนะคะ เพราะฉะนั้นทุกต้น
400ค่ะคุณฝน
400 กว่าใช่ไหมคุณฟ้า
ใช่
เพราะนั้นนะคะก็มันจะเป็นลักษณะว่าตอนนี้สวนของโคเนซี่เนี่ยตอนนี้เต็มไปหมดเลย
ค่ะ
นะคะ ปีนี้ลูกดกมากๆนะคะ แล้วก็เป็นทุกต้นแล้วก็ทุกจันทุกพวงนะคะ ไม่ว่าจะ ลูกเขาสมบูรณ์มากจริงๆนะคะพูด
ค่ะคุณฝนมุกไปต้นนั้นสิคะว่าปีนี้ดกมากจันเยอะมากเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมคะ เนี่ยดูสิคุณฟ้าเห็นหรือยังคะ
ใช่ค่ะคุณฝนนี่เห็นไหมคะ
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะสวนของ อินทผลัมนิมิตใหม่ 22 ตอนนี้จะให้เห็นนะคะสีของโคเนซี่ของเขากำลังเปลี่ยนแล้วนะคะอีกไม่นานนะคุณฟ้านะ
ใช่ค่ะคุณฝน
ก็จะได้ทานกันแล้วนะคะก็
ค่ะ
น่าจะประมาณวันที่
ประมาณ
27 มิถุนาถ้านับตามเวลานะคะ
มิถุนา ใช่ค่ะแต่ถ้าอย่างไรก็ตามนะคะอยากให้ทุกท่านคอยติดตามข่าวสารจากเพจสวนอินทผลัมนิมิตใหม่ 22 กรุงเทพนะคะ
ค่ะ
เราจะคอยอัปเดตข่าวสารตลอดเวลานะคะหรือไม่ก็ฟังคลื่น FM 92.75 แล้วก็ 99.75 เมกะเฮิรตซ์นะคะทางเราก็จะแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์เรื่อยๆนะคะว่าตอนนี้
ใช่ค่ะ
ทางศูนย์วิปัสสนานิมิตใหม่หรือสวนอินทผลัมนิมิตใหม่ 22 กรุงเทพนะคะว่ากำลังดำเนินการเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ปีนี้ออกมาแบบว่าเต็มสวนเลยล่ะค่ะล้นสวนเลยนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะ นี่
โคไนซี่
ค่ะโคเนซี่
โคไนซี่นะคะพามาดูโคไนซี่กัน
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะคุณฝนวันนี้เราก็มามูฟถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูสวนอินทผลัมนิมิตใหม่ 22 กรุงเทพนะคะเนื่องจากว่ามีคนสอบถามเข้ามาเยอะมากเลยทีเดียวค่ะคุณฝนว่าผลอินทผลัมปีนี้เป็นอย่างไรบ้างเมื่อไหร่จะได้รับประทานนะคะก็บอกได้เลยค่ะปลายมิถุนาแต่วันเนี้ยเราจะอัปเดตให้อีกทีนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะคุณฝน
ตอนนี้ใครที่อยากมาชมสวนก็สามารถเข้ามาชมได้นะคะ
ค่ะ
ได้ทุกวันเลยนะคะก็เปิดให้ชมกันนะคุณฟ้านะ
ใช่ค่ะคุณฝนค่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ววันนี้เรามาเก็บภาพบรรยากาศของสวนอินทผลัมนิมิตใหม่ 22 กรุงเทพให้ฟังให้ดูนะคะท่านผู้ชมได้ดูเห็นภาพบรรยากาศในการอัปเดตข้อมูลต่างๆนะคะค่ะวันนี้ดิฉันฟ้าสายฝนชัยจงพันธ์และก็คุณฝนสายฟ้าชัยจงพันธ์นะคะขอลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ